สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้กลุ่มอนุรักษ์สมุนไพรหมู่ที่ 1 ตำบลหนองแม่กอง อำเภอไทรงาม จังหวัดกำแพงเพชร วันนี้ผมโก้กำแพงเพชรขอนำเสนอ ครับผลิตภัณฑ์ นะครับ สมุนไพรสูดดมนะพี่น้อง ตัวนี้เน้นให้ท่านดม ดมอย่างเดียวใครที่เป็นไซนัสครับภูมิแพ้ ไมเกรน หืด หอบ ลมชัก ลมจับ ลมบ้าหมู เป็นโรคหัวใจอ่อนๆ หายใจไม่อิ่ม หายใจไม่ทั่วท้อง ใจวิววิว ใจสั่นๆ หน้ามืดวิงเวียนตาลายใจสั่นขับรถ ลงเรือไปเหนือล่องใต้ เดินทางใกล้ไกลนะครับ ใช้ตัวนี้ดม <coughs> เป็นสมุนไพร อย่างดี 34 รายการ จะช่วยตอบโจทย์ปัญหาสุขภาพที่ผมได้บอกมาตั้งแต่ต้นอย่างแน่นอน สมุนไพรตัวนี้พี่น้อง 34 รายการ ผมจะให้ชมตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือดมประจำ เวลาดมดมยังไงพี่น้อง <coughs> ให้เปิดฝานะครับ พอเสร็จแล้วให้ดมอย่างนี้เลยครับ เอาจมูกเนี่ยใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับ ดมให้ลึกลากให้ยาว <coughs> นะครับ แล้วก็จะมีความหอมชื่นใจกลิ่นของเขาจะสุขุมนุ่มลึกหอมนุ่มนวลข้างในจะเป็นอย่างนี้พี่น้องครับ เป็นสมุนไพร เป็นห่อผ้านะครับ สมุนไพรนี้จะเยอะมากคือเต็มกระปุกเลย แล้วก็จะเห็นผล นั้นต้องขอฝากเอาไว้กับผลิตภัณฑ์ สมุนไพรสูดดม ใครเป็นไซนัสภูมิแพ้ไมเกรนหืดหอบ ลมชัก ลมจับลมบ้าหมู พี่น้องดมได้ตอบโจทย์ปัญหาสุขภาพของท่านได้อย่างแน่นอน นะครับพี่น้องท่านใดที่สนใจสามารถที่จะสั่งซื้อทางเพจ Facebook Line YouTube ทางออนไลน์ก็ได้ หรือทางตลาดนัดนะครับที่ทุกท่านไปเจอ ตามตลาดนัดที่เรามีหน่วยบริการเคลื่อนที่เร็ว ไปพบกับพี่น้องตามตลาดนัดก็สามารถที่จะสั่งซื้อได้เลย วันนี้ผมเองโก้กำแพงเพชรขอฝากผลิตภัณฑ์ในรูปแบบสมุนไพรสูดดมเอาไว้กับพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่าน ใครมีปัญหาสุขภาพ เอาไปสูดไปดมแล้วตอบโจทย์ปัญหาสุขภาพของท่าน ได้อย่างแน่นอน วันนี้ผมเองโก้กำแพงเพชร สวัสดีครับ